ค่ะก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะคะในยามเช้าของวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2563 นะคะซึ่งขณะนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสมาอยู่บนเวทีในงานพระราชพิธีเมื่อวานนี้นะคะซึ่งก่อนที่ทางผู้จัดทำจะเก็บของพวกนี้ไปก่อนนะคะตอนนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะเมื่อครู่ได้คุยกับ น้องๆคนที่มาเก็บของนะคะก็บอกว่าจะมีแต่ละบริษัทนะคะที่จะรับผิดชอบของการจัดเวทีจัดสถานที่ตรงนี้ค่ะพอดีกลุ่มนี้นะคะเขาจะเป็นบริษัทที่จะดูแลรับผิดชอบเฉพาะเวทีไม้ด้านข้างทั้งสองข้างนี้นะคะส่วนซึ่งขณะนี้ ดิฉันก็ได้มีโอกาสมาบนเวทีด้านบนนะคะซึ่งตรงนี้ที่น่าประทับใจก็คือดอกดาวเรืองนะคะที่เป็นประดับด้วยสีเหลืองหมายเลข9ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ ทุกท่านคงจะรับทราบดีนะคะว่าสื่อสารถึง พ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรา และในช่วง เวลานี้ดิฉันก็ขออนุญาตไม่ใช้ราชาศัพท์นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะที่ประทับใจมากๆและอยากพามารับชมเลยนะคะก็คือ เนี่ยค่ะ เปลวเทียนนะคะ ดวงไฟ จากตรงนี้นะคะ บน เปลวเทียนแม้ว่าช่วงนี้ นะคะก็ยังจะเห็นไฟยัง มี อะไรจะเรียกว่ายังมีเปลวเทียนยังคงอยู่นะคะตรงนี้ค่ะ
ลุกโชน
ยังลุกอยู่นะคะยังลุกโชนอยู่ค่ะ
มันเป็นเทียน
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นได้ชัดมากกว่านะคะ ขอกล้องมาอยู่ในมุมไกลนิดนึงนะคะตรงนี้ ตรงเทียนหลัก น่าจะเรียกว่าเทียนหลักน่าจะได้นะคะ ซึ่งด้านข้างของเทียนหลักตรงนี้นะคะ ในพานพุ่มตรงนี้ต้องค่ะซึ่งก็ประดับตกแต่งอย่างงดงามเลยนะคะ ส่วนด้านข้างการตกแต่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ใบตอง การตกแต่งใบตองจริงค่ะเนี่ยจากสัมผัสเลยนะคะ จริงส่วนด้านข้างก็จะเป็นกระต่ายนะคะ กระต่าย2ตัวนะคะ ตัวหนึ่งก็ยืนนั่งจงรักภักดีส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะ หมอบ ด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังก็จะหมอบนะคะตัวด้านหน้านี้ก็จะนั่งอย่างสง่า เลยนะคะ ส่วน ค่ะให้กล้องฉายภาพไปยัง เทียนนะคะก็จะเห็นหยดเทียนนะคะที่ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนนะคะ ก็จะยังมีร่องรอยของหยดเทียน ให้เห็นอยู่นะคะ โอเคค่ะ ส่วน ด้านล่างนี้นะคะก็จะยังมี หมู่มวลของกระต่าย นะคะ มีพวงมาลัยจาก ดอกดาวเรือง ส่วนตัวนี้นะคะก็จะแอบอยู่กับ ป่าของดาวเรืองนะคะแอบนิดนึง ค่ะ
ทำไมต้องมีกระต่าย
ด้านนี้ก็จะเป็น
ทำไมต้องมีกระต่าย
ค่ะก็จะเห็นบรรยากาศนิดนึงนะคะและโดยเฉพาะ นะคะมีกระต่ายเล็กกระต่ายน้อยมีฝูงกระต่ายเป็นป่าของกระต่ายเลยและโดยเฉพาะด้านนี้ค่ะ มี กระต่ายตัวโตนะคะที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือมอบดวงใจสีเหลือง ให้แก่ ท่านผู้รับชมทุกท่านเลยนะคะกระต่ายตัวนี้มอบดวงใจ สีเหลืองให้นะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญช่างกล้องด้านมุมไกลเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนนะคะ พระองค์ท่านก็จะยังทอดพระเนตร ซึ่ง ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านทอดพระเนตรมายังเราทุกจุดทุกมุมเลยนะคะ เราจะอยู่ด้านนี้หรือด้านไหนๆ นะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเห็นโดยรวม นะคะเห็นโดยรวมนะคะก็คือ จะประดับประดาด้วย ทั้งสีสันทุกอย่างก็จะเป็นสีเหลืองและกระต่ายนะคะก็จะมี ป่าไม้เบญจพรรณนิดๆนะคะเครื่องประดับ เนี่ยค่ะ ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่นะคะหากจินตนาการไปร่วมกันก็คือในป่า แห่งนี้ก็จะมีแต่กระต่ายและ พันไม้สีเหลือง ค่ะซึ่งปีกระต่ายก็คือ เป็นปีราศีของพระองค์ท่านพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเราและสีเหลืองก็คือเป็นสีของวันจันทร์นะคะเป็นสีประจำวันจันทร์ค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีพี่น้องหลายท่านนะคะให้ความสนใจมาก่อนที่จะมีการรื้อถอน จัดเก็บทำความเรียบร้อย หลังเสร็จ จากงาน พระราชพิธี วันพ่อแห่งชาติไปเมื่อค่ำคืนค่ะ ค่ะ ค่ะ มาจากที่ไหนกันนะคะ มาจากที่ไหนกันคะ
ไปกับโรงงาน
อ๋อ จะมาเก็บของพวกนี้หรือเปล่าคะอ๋อค่ะ ก็จะมีพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ซึ่งมา มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามาด้านนี้นะคะก็มาชื่นชม พระบารมีผ่าน พระฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงของเราค่ะซึ่งภาพที่ได้เห็นก็ เป็นที่น่าปลื้มปิติยินดีนะคะว่าแม้จะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาใกล้ชิดใน พระราชพิธี ก็ได้ถือโอกาสก่อนที่ จะเก็บ เวทีแห่งนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ซึ่งตอนนี้แม่พี่จะเป็นชาวพม่านะคะ
พี่ไทยค่ะ แต่พาน้องๆมาเที่ยวค่ะ
อ๋อ อ๋อพาน้องๆมาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากมา
พาน้องๆมาเที่ยวเขาอยากมาเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้พี่ก็ช่างมีความเมตตาเนาะพาเขามา
เขาอยากมา <chuckles> แล้วก็พาเขามาเที่ยวเขารู้สึกดีอะค่ะ
เขารู้สึกดี
ค่ะ
คุยกับเขาด้วยได้ไหมคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงต่อในหลวงรัชกาลที่ 9
ก็ไม่แน่ใจว่าบางคนจะคุยเก่งไหม บางคนก็คุยไม่เก่ง
อ๋อค่ะแต่ในฐานะของพี่ที่เป็นตัวแทนนะคะ
ค่ะ
เห็นพ่อหลวงรัชกาลที่9อย่างเงี้ยแล้วเมื่อคืนไม่ได้มาร่วมพิธีด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อคืนเราไปบริจาคเลือดเราก็เลยเพลียเลยไม่ได้มา
อ๋อช่วงกลางวันวันที่5ไปบริจาคเลือดกัน
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ก็ มี 2-3 คนนะคะ
ที่ไปบริจาคเลือดก็เลยเพลียแล้วก็พักกันก่อนนะคะถ้ามาก็ต้องมากันเป็นทีมอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะก็เลยเพลีย ค่ะ ใช่ค่ะ มาตลอด แต่ว่า
มาตลอด
เมื่อวานเพลียเยอะ ว่าวันนี้เราจะมา ถ้าเรามาเมื่อวานก็คือวันนี้เราก็มาไม่ไหว
อันนี้ตั้งใจเพื่อจะมา
มาไหว้พ่อหลวงแล้วก็วัดพระแก้วด้วย
ไหว้ อืมค่ะซึ่งเป็นที่น่ายินดีเนาะที่พี่ได้พา
ค่ะ พาเด็กๆน้องๆมาเที่ยว
น้องเด็กๆน้องๆมาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ในความรู้สึกของพี่คุณพี่อะไรนะคะแนะนำตัวนิดหนึ่ง
พี่สวยค่ะ
พี่อะไรนะคะ
พี่สวยค่ะ
พี่สวยนะคะ
ค่ะ
พี่สวยชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
นนกันนพรค่ะ
อ่านกันนพร
นนกันนพร
นนท์กันนพร
ค่ะ
ค่ะค่ะพี่สวยเห็นในหลวงรัชกาลที่9เชื่อมกับพี่น้องของ พี่น้องที่เป็น พี่
พม่า
พม่านะคะพวกเขามีความรู้สึกยังไงคะถึง
ค่ะ เขาก็เคารพอะค่ะ
ก็มีความเคารพ
ไอ้อย่างเราก็คือเราเคารพอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ทุกชาติอะ
ค่ะค่ะก็เป็นที่
เป็น
เคารพมีความเคารพ
เป็นข้ารองบาททุกชาติอะค่ะ
มีค่าเราค่าทุกชาติ
ค่ะจะพูดอะไรจะร้องไห้
ค่ะ
คิดถึง
คิดถึง
ค่ะ ก็เคารพทุกพระองค์
ไหม อืม
พูดแล้ว น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลดังนั้นก็เลยต้องสื่อสาร พอดีต้องพี่น้อง ทีมงานก็มีความเคารพเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะเขาเคารพ ราชวงศ์ของเราทุกองค์นั่นแหละค่ะ
อืม
เนาะ
ค่ะ เคารพยิ่งกว่าคนไทยบางคนอีก
แล้ว ใช่คนไทย ไม่อยากจะพูดเลย
ค่ะแต่นี่ต่างชาติ
ไม่ บางคนไม่รู้จักบุญคุณแผ่นดิน
ลูกหลานต่างชาติ
เนาะ
ค่ะ
ลูกหลานไทยบางคนไม่รู้จักบุญคุณแผ่นดินไง
อืม แต่พี่น้องต่างชาติเหล่านี้
เขาก็รู้เขาก็รู้เขาก็เคารพ
อืม ค่ะ
ไอ้ตัวเราก็คืออยู่แล้ว
อืมค่ะ
รักทุกพระองค์
ๆพระองค์นะคะยังไงพี่สวยก็ยืนยันเนาะสถาบันกษัตริย์
ค่ะ อยู่แล้ว
ต้องอยู่
ต้องอยู่
ค่ะ
รัก
ค่ะๆ
รัก มากอ่ะ
ค่ะรักมากจน <chuckles> แทบจะพูดไม่ออกแล้วนะคะพี่สวยจาก
ใช่
นครปฐมบ้านอะไรนะคะ
ค่ะ หมู่บ้านสัมพันธ์ค่ะ
หมู่บ้านสะพานอำเภออ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐมนะคะ
อ้อมใหญ่ ค่ะ
ก็มีความยินดีพอมากเลยนะ
ตำบลอ้อมใหญ่
ตำบลอ้อมใหญ่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ค่ะก็พอดีได้มีโอกาส
จ้ามาไหว้
มาไหว้มาทำการ
ใช่ ไหว้แต่เมื่อวานก็ว่า
สักการะ
ไปบริจาคเลือดก็ทำดีเพื่อในหลวง
ค่ะแม้แต่เมื่อวานนี้ที่ไปบริจาคเลือดพาน้องๆไปบริจาคเลือดก็เพื่อในหลวง
ใช่เพื่อในหลวง
บารมี
วันสำคัญไง
วันสำคัญ <chuckles>
เราต้องทำไง
ค่ะค่ะ
แต่เราก็ทำประจำอยู่แล้วแต่เราเลือกที่วันดีๆก็เราจะมีความสุขอ่ะ
ค่ะมีความสุข
เราจะเหมือนว่าเราได้เพิ่มหลายเท่า
<chuckles> ความสุขเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยเหรอคะโอ้
ใช่
ได้ทำดีไหม
ก็ ดีนะ
มันรู้มันมีพลังรับรู้เองใช่ไหมคะ
ใช่ รับรู้เอง
รับรู้เอง
ใช่
คงบรรยายได้แค่นี้นะคะค่ะ
แค่ นี้ถ้าพูดเยอะๆน้ำตาจะไหล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะๆๆขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น พสกนิกรชาวไทยคนหนึ่งนะคะที่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะคะ แม้ว่าทีมงานของเธอจะเป็นต่างชาตินะคะ แต่ก็มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์และ เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ค่ะตามที่พี่เขาเล่าให้ฟังเมื่อครู่นะคะซึ่ง ก็คงอาจจะมีหลายคำที่อยากจะบรรยายแต่มันก็คงจะยากที่จะบรรยายค่ะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราทีมงานบุญนิยมทีวีได้มาเก็บตก หลังงานพระราชพิธีในช่วงเช้าของวันที่ 6 ธันวาคม 2563 นะคะ ซึ่ง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามดิฉันผลพราวไพรบุญรวมและทีมงานก็ขอ ยุติการรายงานช่วงเช้านี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ